สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้ได้ ส้มตำค่ะตำบักหุ่งเหิ่มกินกับหมูกรอบนะคะเนาะขนมจีนผักมาค่ะ แซ่บๆนำกันเด้อค่ะ
อยากกินน้ำกัน
ตำบักหุ่ง ต่อยลงมาเหิ่มพอดีเลยค่ะ
แม่ต่อยแต่อันเฮิมอ่ะ
แม่มักบักหุ่งดิบแม่บ่ค่อยมักบักหุ่งเหิ่ม
ไป
หมูกรอบค่ะ
กรอบมากเลยครับ หิวข้าว
อบตั้งโดนค่ะ
กรอบกรอบ
หมูมันชิ้นใหญ่
กรอบลม
ผู้ใดถามหาอีหล่าก็พอ เพิ่นมีแนวกินของเพิ่นเด้อค่ะเด้อเพิ่นบ่กินนำแบบนี้ บอกเพิ่นก่อน
แซ่บครับ
กินข้าว หมูเป็นเส้นเลย หิวข้าวแฮงค่ะ อบ โดนแฮง
หิวข้าวมากเลยครับ จะกินอันนี้เสร็จแฟสิไปกินอันนี้ต่อเอียงก่อน
เฟรมของห้องท้อง กินหยังอะ ลาบปลา
ลาบปลาดุก จะกินลาบปลาดุกแซ่บ
แต่ก็คุ้มอยู่ค่ะคุ้มกับการรอคอย หมูกรอบแล้ว
หมูกรอบแซ่บพร้อม
ตำบักหุ่งแซ่บ โอ้โห สุดยอด
อืม ก็จะกินหนังมันเบิ่ง อืมหอม
เป็นไง
ชอบครับ อืม บ่แม่นหนังไม่กินเนื้อมันบ่คือหนังมันอยู่ข้างใน
เนื้อ พอดีค่ะหนังกรอบ เนื้อข้างในยังเป็นฉ่ำ
นุ่มๆ
ๆบ่แห้ง เทียม
มันมีตอมหน้าตอมตา
ผักไม่เน้นวันนี้
งั้นหมู
เน้นหมูกรอบ
อืม
เป็นยัง
เนื้อนุ่ม
เนื้อไม่แห้งเนื้อฉ่ำ
ลองกินหนังมันจ้ะ เพื่อจะลองกินหนังดู
กินเลย
ว่าหนังจะกรอบแค่ไหน เพิ่มบีออกมาจะทำนี่
เนี่ยกินแบบนี้เลย เนี่ยแบบชิ้นแบบเนี้ย
ครับ
กัดกินแบบเนี้ย
อืม กรอบมาก
ให้ยายซื้อหมูสดมาแล้วก็
เอาเตาอบมาให้
เอาเตาอบมาให้ค่ะอบอยู่หน้า
เออหอนหอนหอน อืม
ตำใส่บักกอกพร้อมค่ะ ตำบักหุ่งขายดี
อืม แบบ
อันนี้เป็นเนื้อ
เนื้อเป็นเส้น
มัน เอากัดกินมันก่อน มันกรอบป่ะ
กรอบ เรียกว่าหมูจะบกรอบแล้วนะ
ใช้เวลาโดน หมูมันชิ้นใหญ่
ต้องอบลม
อบแล้วก็เหลือซ้ำนี่แหละค่ะ
มันหด ตำบักหุ่งเหิ่ม
อืม อืม อืมกรอบแซ่บ อืม อืม ลมเย็นกินแล้วไปซักผ้าค่ะ ลมเย็นแดดดีซักคราวเดียวแห้ง อยู่ทุ่ง บ่ต้องง้อเครื่องซักผ้า อยู่กรุงเทพ แดดดีเป็นตาหน่าย
ซักซักซักแล้วก็ตาก
อืม บ่เช้าแล้ว
เที่ยงอ่ะ
บ่ทันเที่ยง
สาย
ประมาณ4 โมงกว่า5 โมง
4 โมง 5 โมง
พอดีเลย ที่เนี่ย ผัดกะเพราได้
ผัดกะเพราหมูกรอบยามแลง
ใบกะเพรางามค่ะ ผุนอยู่ทางหม้องอาบน้ำ อยู่ป่าบักถั่วดิน
มีอันนี้พร้อมอิหยังก่อน
อิหยัง
พริกไทย
หือ
มีพริกไทยนำ
อยู่ไส
เอ้ย บ่แม่นอิหยังก่อน มันพริกไทย อิหยังเกาะ
อิหยัง
ที่แม่บอกว่าอิหยังอะ
อยู่ไส
อยู่หม้องอาบน้ำ
ใบกะเพรา มีแต่ใบกะเพราจ้ะ
เอาบ่ มีแต่ใบกะเพรา เพิ่นนึกว่ามันคืออิหยัง อิหยังวะ
พอแล้ว อิ่มคัก ตำบักหุ่งก็แบบ
ทั้งหิว
บ่ทันอิ่มบ่
หึ บ่แม่น เพิ่นสิไปกินอันนั้นอยู่
คือเจ็บท้องว่าจะกินลาบปลาอีก อ๋อ เย็นชื่นใจ
น้ำเย็น
เบิดละค่ะ เดี๋ยวเฟรมสิไปกินลาบปลาต่อนะคะเด้อ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ